สวัสดีนะครับสมาชิกที่รับชมช่องทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมวิธีการ ทำน้ำหมักล่อผึ้งโพรงนะครับ ส่วนประกอบก็ได้แก่ เศษ นะครับจากการทำไข่ผึ้งอันที่1อันที่2ก็คือ กล้วยน้ำว้าสุกนะครับ สุกจนเละเลยนะครับปริมาณเท่ากับ เศษ จากการทำไข่ผึ้งนะครับแล้วก็อันที่3คือยีสต์ นะครับที่ทำขนมนะครับ ก็เอามาเป็น จุลินทรีย์เพื่อหมักนะครับ มีน้ำนะครับที่จาก การทำไข่ผึ้งน้ำที่เหลือเนี่ย ก็2 ลิตรนะครับ อันนี้ก็คือเป็น น้ำที่เหลือจากไข่ผึ้งผมแบ่งมานะครับ แล้วก็เทยีสต์ลงไปแล้ว นะครับเดี๋ยวสักพักเขาก็จะ ตื่นตัวนะครับยีสต์ ก็ผสมคนกันให้ทั่วนะครับคนกัน ให้แตกนะครับ น้ำที่เหลือจากการทำไข่ผึ้ง ถ้ามีปริมาณน้อยเราต้องเอาน้ำสะอาดเทลงไปให้ ได้ปริมาณ2 ลิตรนะครับ แล้วก็ เราจะต้องอันนี้คือเคล็ดลับสำคัญของผมครับผมเอาน้ำผึ้งที่เหลือจากปีที่แล้วนะครับ ผมก็จะเทลงไปอีกประมาณครึ่งกิโล เอาเป็นกิโลดีกว่าอย่าเป็นมิลลิลิตรนะครับเดี๋ยวจะงง เทลงไปเลยนะครับแล้วก็ต้มให้ เข้ากันนะครับ ต้มให้เดือดแล้วก็คอยคนนะครับให้เข้ากัน เราก็จะผสม กล้วยน้ำว้าสุก โดยการ ขย่ำนะครับ ขย่ำให้เข้ากันนะครับใช้มือขย่ำ ให้เศษ หรือกากที่ทำไข่ผึ้งนะครับ ให้เข้ากันได้มากที่สุดเพื่อให้การหมักเกิดประสิทธิภาพนะครับ กล้วยน้ำว้ากับเศษ การทำไข่ผึ้งพวกกากต้องปริมาณเท่ากันนะครับ แล้วก็ ขย่ำนะครับขย่ำผสมให้เข้ากัน ครับผมนี่แหละครับสมาชิก หลังจากการขยำแล้วก็ เป็นลักษณะนี้ครับขยี้ขยำให้ เนื้อกล้วย เข้าไปรวมตัวกับ กากของรวงผึ้งที่เราทำไข่ผึ้งนะครับ ให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ย่อยได้ง่าย ในระหว่างที่ผมขยำเมื่อกี้ ยีสต์เขาก็เริ่ม เป็นลักษณะนี้ครับเป็นฟอง เขาบอกลักษณะนี้คือยีสต์เป็นนะครับ ไม่ใช่เป็นยีสต์ตื่นเห็นบางคนบอก ส่วนน้ำที่เราต้ม ก็คือเป็นน้ำที่เหลือจากการทำ ไข่ผึ้งมาผสมกับน้ำผึ้งประมาณ 400-500 กรัมนะครับ ครึ่งกิโล ชั่งเป็นกิโลดีกว่าทำเป็น ถ้าบอกเป็นมิลลิลิตรมันจะงงนะครับ เอาไปชั่งเลยประมาณครึ่งกิโลน้ำ2 ลิตร นะครับเอามาผสมกัน แต่ต้องรอเย็นก่อนนะครับตัวนี้รอเย็นก่อน สองอันนี้พร้อมแล้วแล้วก็ผสมรวมกันทั้งหมดแล้วก็หมักไว้นะครับ ครับผมสมาชิก ที่ติดตามทุกท่านนะครับหลังจากที่ น้ำที่ต้ม ระหว่างเป็นน้ำจาก ที่เหลือจากการทำไข่ผึ้งนะครับแล้วก็เอาไปต้มเคี่ยวกับน้ำผึ้ง เย็นลงแล้วแล้วผมเทยีสต์นะครับเข้าไปในนี้แล้ว ผมก็จะเท น้ำดังกล่าวนะครับ ใส่ในนี้นะครับ ครับผมสมาชิกครับเดี๋ยวผมก็จะเท น้ำ ดังกล่าวนะครับเทลงไปเลยนะครับ หลังจากเทแล้วเราก็ คนให้ทั่วนะครับแล้วก็หมักไว้ประมาณ 15-30 วันครับ ครับผมสมาชิกผมก็ได้ ทำการคนนะครับ เราก็จะหมักทิ้งไว้ 15-30 วันเสร็จแล้ว ในระหว่างหมักเราต้องมาคนนะครับ หมั่นคน สัก 15 วันเรามา ตรวจสอบดูว่ากลิ่นเป็นเหมือนกลิ่นน้ำหมักไหม ถ้ามันได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะ ไปกรองนะครับกรองได้หลายครั้ง หลังจากนั้น เราก็ทิ้งไว้ 1 วันให้เขาแยกชั้นนะครับแล้วก็ชั้นบน เราเอาชั้นบนนั้นไปต้ม ในอุณหภูมิ 60 องศานะครับ 60 องศาแล้วก็ เป็นเวลา 10-15 นาที หลังจากนั้นเราก็ รอให้เย็นแล้วก็เทใส่ขวดแล้วก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ